ไปดูกันนะครับ ว่าติดหรือเปล่า เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อย กระตากตั้งนานนะครับ <coughs> นึกว่าจะไม่เข้าแล้วนะครับ นี่ก็ยังหนุ่มอยู่นะครับ โห สวยอยู่นะครับ โอ้ <coughs> ผมนึกว่าไม่เข้าแล้วนะครับ มันนอนตรงนี้นะครับ นอนตรงต้นไม้สูงนี่นะครับ แล้วมันก็วิ่งมาทางนี้นะครับ วิ่งมาวิ่งมาทางนี้นะครับ แล้วมันก็เข้ามาทางนี้ โอ้โห เรียบร้อยครับ แม่ไก่กระตากตั้งนานนะครับ ผมนึกว่าจะไม่เข้าแล้ว <coughs> ได้ตัวจนได้นะครับ นี่ เรียบร้อยหนึ่งแต้มนะครับ ครับผม ฝากติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับสายลำโพงนะครับ ครับผม สวัสดีครับ